ค่ะเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวในช่วงที่3นะคะ
ค่ะ อ่ะ
พี่มะปรางทุกอย่างเราครบแล้วนะคะ
เราพร้อมแล้วเสื้อผ้าหน้าผม
ใช่ค่ะอุปกรณ์เราก็พร้อมเพราะเรามีขันนะคะ
พร้อมค่ะแต่กำลัง survey ว่าเอ๊ะ
จะไปที่ไหนใช่ไหม
อายุอย่างเราเราจะไปตรง
<laughs> ที่จะเหมาะกับเรา
<laughs> เราจะไปใช่ค่ะตอนแรกเอ๊ะจะไป
ค่ะ
RCA เนอะเขามีการโปรโมทกันอย่างครึกโครม
อืม ใช่ถ้าเป็นเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเราไปกันได้ทุกที่เลยนะ
สู้นะสู้
แต่พอเดี๋ยวนี้เราต้องเลือกที่นิดนึงเพราะว่าเราไม่อยากเป็นคนที่อายุที่สุดในเขตนั้น
ไม่สู้ละ <laughs> นะอ่ะเอาอย่างนี้ค่ะมาอัปเดตกันสักนิดนึงเพราะแฟนรายการของเราเนี่ยเพียบเลยมีทุกช่วงวัยนะคะเขาบอกว่างานแรกวิถีน้ำวิถีไทยอันนี้เหมาะกับพี่มะปราง
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เราไปได้
วันที่ 13-15 เมษายนนะคะ 7 จุดหลักทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะได้แก่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารค่ะวัดประยูรวงศาวาสนะคะวรวิหารท่ามหาราชนะคะตลาดยอดพิมานและที่เอเชียทีคค่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะอันนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยถือว่าเราไปทำบุญด้วยแล้วเราก็สนุกสนานได้ด้วยปิดท้ายด้วยหาอะไรอร่อยๆกินที่เอเชียที
อ่ะ ใช่แล้ว เอเชียทีค
ครบเลยนะคะอันนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆส่วนอันนี้เราให้ทีมงานเด็กๆเราไปดีกว่า
ค่ะ ที่ไหนคะ
<laughs> สีลม <laughs> สีลมนะคะใครสนใจอยากไปไปเลยเขามีการจัดงานสงกรานต์ถนนสีลม
อ่า
2558 นะคะ
ค่ะ
Bangkok สงกรานต์ Festival at สีลม 2015 จะจัดช่วงวันที่
อืม
12-14 เมษายนนะคะแต่ไปปีนี้เนี่ยเชื่อว่าจะไม่เจอนะแต่งกายแบบเมื่อครู่นี้
ค่ะ อ่ะ แบบนี้ใช่ไหมอ่ะ
นะคะ
นอกจากนี้ค่ะงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
อืม ค่ะ
จัดมาตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 15 เมษายนนี้ค่ะไปสักการะพระพุทธสิหิงค์กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะส่วนในนี้ก็ให้วัยรุ่นเขาอีกงานหนึ่งนะคะสงกรานต์ณสยามสแควร์ค่ะชื่องานว่า Bangkok สงกรานต์ Festival 2015 at Central World ก็คือยาวๆไปนะคะต่อเนื่องเลยนะคะ
ยาวๆกันไปเลยอันนี้ทีมงานเราจองด้วยนะ
ใช่ไหมคะ
ทีมผู้สื่อข่าวมีการจองด้วยนะคะ
โอ้แบบ
ขอไปนั่นขอไปนี่
ใช่ไหมคะคือเลือกที่เลย
<laughs> สนุกสนานกันไป
ส่งไปวิถีน้ำวิถีไทยเลยให้ไปทำบุญ
ใช่ <laughs> นะคะนอกจากนี้ค่ะสงกรานต์ที่
นะคะ
RCA ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ นะคะสำหรับนะวัยรุ่นนะคะปาร์ตี้กันนิดนึงอย่างปลอดภัยนะคะวงเล็บไว้แล้วก็ขาดไม่ได้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยที่นี่สงกรานต์ถนนข้าวสารนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกอยากจะมาคลายร้อนกันที่นี่มาร่วมประเพณีเนาะ
ใช่แล้วก็เป็นที่รู้จักกันนะคะไปทั่วโลกด้วยนะคะอย่างไรก็ตามก็ร่วมกันดูแลนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบ้านเราเขาจะได้มากันอยู่ทุกๆปีนะคะเศรษฐกิจของบ้านเราก็จะได้เติบโตดียิ่งยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะย้ำอีกครั้งปีนี้ไม่โป๊ไม่แป้งไม่เปลือยเนาะ
ไม่เปลือยไม่แป้ง ไม่ปลอดแอลกอฮอล์ใช่ไหมเขามี
และปลอดแอลกอฮอล์ด้วย
4 ปอ
ใช่ค่ะแค่นี้ก็จะเล่นกันอย่างปลอดภัยประทับใจยาวไปถึงปีหน้าเลย
นะ อ่ะ ใช่แล้วอีกหนึ่งเรื่องน้องลูกน้ำเทคโนโลยีของเรา
นะคะ อีกหนึ่งเรื่องคือ ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ย
พกมาไหมคะเดี๋ยวจะลองจุ่มลงขัน
<laughs> ไม่เอาเลยเคย
เคยไหม
ไปเจอประสบการณ์แบบนี้มาแล้ว
ประสบการณ์ตรงเลยทีเดียว
ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นเคยไปเข้าสารแล้วก็พาโทรศัพท์มือถือไปเล่นน้ำด้วยกัน
ค่ะ
<laughs> ผลกลับมาก็คือโอ้กลายเป็นตู้ปลาจ่องแจ๋งเลย
พัง <chuckles> นะคะวันนี้ทีมงานของเราค่ะต้องบอกว่าเขามี5 วิธีค่ะช่วยชีวิตเมื่ออุปกรณ์ไอทีเปียกน้ำในช่วงสงกรานต์ช่วยชีวิตเลยนะน้องลูกน้ำ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่เราจะมาปั๊มหัวใจนะคะให้กับบรรดาอุปกรณ์ไอทีของเราแกดเจ็ตต่างๆนะคะวิธีการง่ายๆถ้าสมมุติว่าเราป้องกันแล้วแต่อุปกรณ์ของเราเช่นโทรศัพท์มือถืออะไรก็ตามเผลอไปเปียกน้ำเข้าอันดับแรกเช็ดภายนอกให้แห้งก่อนค่ะพี่มะปรางแล้วปล่อยทิ้งไว้
ค่ะ ค่ะ ทำอย่างไร ใส่ถังข้าวสารได้ไหม
<laughs> ช่วยดูดความชื้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวกลัวคนอื่นเอาไปหุงคราวนี้จบกันเลยนะคะให้เช็ดภายนอกให้แห้งก่อนนะคะอย่าเปิดเครื่องค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปิดเครื่องเพราะเดี๋ยวมันจะลัดวงจรนะคะสำคัญมากเลยนะคะเคยมีเหมือนกันเพื่อน2คนเอาไปเล่นน้ำคนหนึ่งเนี่ยผลคือเช็ดข้างนอกแห้งแล้วเครื่องเขาไม่เจ๊งแต่อีกคนเนี่ยเจ๊งเพราะคนหนึ่งเนี่ยเผลอไปเปิดเครื่องอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้เปิดก็เลยไม่เจ๊งอย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะคะ
นะ <chuckles> ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
ทิ้งเอาไว้ก่อนแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้บางชนิดนะคะ
อืม
สามารถถอดส่วนประกอบต่างๆได้เช่นถอดแบตเตอรี่ถอด memory card นำมาเช็ดได้
อืม เป็นบางรุ่นไหมคะบางรุ่น
บางรุ่น อย่างเครื่องบางรุ่นนี่คือเขาถอดแบตไม่ได้เลย
อย่างพี่ Apple ที่ใช้นิยมกันอยู่นี่ไม่ได้นะคะอย่าเผลอไปถอดกันนะคะลูก
ไม่ได้ ไม่ได้เลย ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งวิธีที่คนเนี่ยมักจะเชื่อผิดๆคือเอาไดร์เป่าผมไปเป่าเขาบอกว่าห้ามใช้ไดร์เป่าเลยเพราะไดร์มันมีความร้อนนะคะแผงวงจรจะเสียหายได้ถ้าเจอความร้อนอย่าใช้ไดร์เป่าผมนะคะแล้วก็4อันนี้พี่มะปรางแนะนำไว้
ค่ะ ห้ามโอ้ ค่ะ เห็นไหมล่ะ
มีด้วย
มันเป็นวิธีการโบราณที่ได้ผล
ถูกต้องเอาอุปกรณ์เปียกน้ำใส่ไว้ในถังข้าวสารนะคะที่มีฝาปิดไว้แต่อย่าลืมบอกคนในบ้าน
<chuckles> แน่
<laughs> ว่ามีโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวอย่าเอาไปหุงเพราะว่าข้าวสารเนี่ยแหละค่ะช่วยดูดความชื้นออกได้เป็นไงคะไอเดียพี่มะปรางเลิศ
อื ม อัน ไอเดียสมัยโบราณที่คุณแม่หม่อมแม่ให้มา
<laughs> ค่ะใช้ได้ผลนะทุกขณะนี้นะคะและข้อ5ค่ะหากทำตามขั้นตอนทั้ง4แล้วและยังไม่สามารถใช้งานได้พาไปศูนย์ซ่อมเถอะค่ะให้ช่างผู้ชำนาญเขาทำการตรวจสอบนะคะ
<chuckles> อ่า คือเราอาจจะต้องซื้อใหม่นะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านิดนึงดังนั้นถ้าไม่อยากจะต้องช่วยชีวิตน้องอุปกรณ์ของเราด้วยตัวเองเขามีซองกันน้ำเดี๋ยวนี้
อ่า อ่ะ มีซองกันน้ำแต่ว่าบางครั้งเนี่ยลืมรูดอะลืมรูด
มันก็แหวกแหวก ใช่ค่ะอาจจะใช้วิธีการแบบดั้งเดิมของเราใส่ถุงพลาสติกที่บ้านแล้วผูกด้วยหนังยางหนังกระติก
พลาสติกแล้วผูก คือเคยไปทำข่าวถนนข้าวสารนี่คะทำแบบนั้นแหละ
ค่ะ ใช่ไหมคะเป็นไงคะ
<chuckles> ได้ผลค่ะ
ได้ผลได้ผลใช่ไหม
ไม่เสียหายแต่อย่างใด
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ค่อยใส่เป็นถุงซิปอย่างดีอีกอย่างอีกครั้งหนึ่ง
<chuckles> อีกชั้นหนึ่งเพราะตอนเราทำข่าวเนี่ยค่ะเราก็ไม่ค่อยอยากจะมีให้ใครมันโดนตัวไง
ใช่ไหมคะแต่ก็แบบแฟนคลับก็ต้องมา
เราก็ต้อง ใช่
ปะแป้งกันนิดนึง
เราก็ต้องแบบห้อยบัตรนักข่าวใช่ไหมคะอีกในหนึ่งก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์เผื่อเราจะต้องแบบแลก
ค่ะ ถูก เจ้านายโทรมารายงานด่วนจุดนี้อะไรแบบนี้
ใช่แล้วก็แลกเบอร์กับแหล่งข่าวไม่ใช่แลกเบอร์หนุ่มๆนะไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่นะไม่ใช่กับ พี่ๆต่างชาติในตอกข้าวสารไม่ใช่แล้วก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เดินทางไปเล่นน้ำที่ไหนเนี่ยอุปกรณ์มือถือจำเป็นโทรรายงานคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือบางทีหลงพลัดกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็จะได้คุยกันได้ก็อย่างที่เราบอกนะคะใส่ถุงพลาสติกถุงแกงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เอาหนังยางรัดแกงมัดอย่างดีแล้วค่อยใส่ถุงซิปอย่างที่พี่มาปางบอกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ จำเป็นมาก ใช่ค่ะ อ่ะ ผูกอย่างดี นะคะ แล้วก็ถ้าใครพาน้องๆหนูๆไปเที่ยวเล่นด้วยติดชื่อติดที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ผู้ปกครองไว้ด้วยนะคะเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ กันหายเราสองคนติดไว้แล้วนะคะกลัวหาย
เพราะเรากลัวตัวเราหาย
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่มีใครเอากลับไปเลี้ยง
ใช่ค่ะแบบนี้นะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็จะได้เล่นน้ำกันแบบสนุกเต็มที่และปลอดภัย
แย่เลย ค่ะ ใช่ค่ะ
ย้ำอีกครั้งการแต่งกายนะคะอย่าโป๊
อย่าโป
อย่าบาง
๊ อย่าบางอย่าเปลือย
อืม ใช่ค่ะ
อย่าแป้งอย่าแอลกอฮอล์อันนี้แบบเตือนทุกวัยเลยนะ
<laughs> ถูกต้อง ใช่ค่ะนะคะอย่าเพิ่งเบื่อที่เราสองคนบ่นแต่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจริงๆนะคะ
ป้าสองคนบ่นตลอด เขาจะบอกแบบนี้ล่ะ
ใช่เพราะว่าทุกปีเนี่ยเราก็จะเห็นใช่ไหมข่าวสาวๆเนี่ยถูกลวนลามแล้วสาวๆเขาก็บอกว่าไม่เข้าใจทำไมถึงโดนแต่พอเห็นเสื้อของสาวๆแล้ว
ใช่ ก็ควรแล้วล่ะ
โอ้บางทีสาวๆก็แต่งตัวแบบบางไปนิดนึงนะคะ
อะไรแบบนี้ นะคะต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะในเรื่องของการแต่งกายเพราะว่าเราอาจจะถูกแบบมิจฉาชีพอะทำไม่ดีไม่ร้ายได้นะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะพี่ๆสองคนป้าสองคนนี้ก็ไม่ได้จะบอกให้ใส่คอเต่า
ไม่มีใครกล้าทำอะไรเลยทีเดียว
นะคะแต่เนี่ยแบบนี้ก็ได้ก็เป็นไอเดียนะคะเป็นสีม่วงด้วยเป็นลายดอกด้วยที่สำคัญไม่มีใครอยากมาทำร้ายแน่นอนมันดู
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยค่ะ
ปลอดภัยมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมใช้นี่
นะคะอ่ะ ขัน
นะคะแคน
น้องลูกน้ำภูมิใจนำเสนอ
ภูมิใจนำเสนอมากมีขันจิ๋วอีกใบก็ได้นะคะแล้วก็คอยเติมน้ำนะคะตามที่ต่างๆเขาก็จะมีบริการขายเป็นน้ำให้เราเติมราคาไม่แพง
ค่ะ ใช่ นะคะต้องบอกว่าหลากหลายประเด็นที่เราอยากจะฝากเอาไว้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะในเรื่องของการเดินทางการจราจรการท่องเที่ยวนะคะ
นะคะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
หลายเส้นทางในกรุงเทพมหานครเชื่อว่าจะโล่งแต่ว่าในช่วงเย็นๆเนี่ยแหมจะออกมาท่องเที่ยวกันมากมายนะคะก็อย่าลืมในเรื่องของการตรวจสอบสภาพการจราจรด้วยนะคะบางพื้นที่เขามีการปิดถนนไหมนะคะตรวจสอบตรงนี้กันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสารในเรื่องของสีลมใช่ไหมคะที่เราเชิญชวนให้ไปเที่ยวกันตรวจสอบกันสักนิดนึงว่าเราเนี่ยควรจะนำรถของเราไปจอดไว้ที่ไหน
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะรถไฟฟ้าดีกว่าไหมรถสาธารณะดีกว่านะคะ
อืม ใช่แล้วนะคะวิธีการตรวจสอบง่ายๆนะคะผ่าน MetroTV ของเราเลยนะคะหรือให้ง่ายไปกว่านั้นดาวน์โหลดเลยแอปพลิเคชันดีๆ BMA Live Traffic
ใช่ค่ะ
เช็คผ่านหน้าจอแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือได้เลยจุดไหนมีการปิดถนนไหมจุดไหนรถติด
นะ นะคะก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันค่ะอย่างที่บอกไปว่าอุบัติเหตุไม่เข้าใครออกใครถ้าเกิดกับเราแล้วเนี่ยแหมเราก็ไม่อยากให้เกิดเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเล่นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม มันไม่คุ้มกันเลยนะคะ อืม
ในเรื่องของการใช้ฟองสบู่อะไรที่ผสมลงไปในน้ำแล้วก็ยิงถ้าเข้าตาเนี่ยอันตรายตาอักเสบได้นะคะ
อืมอืม ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะยิ่งช่วงสงกรานต์นะคะจะเจอว่าตามโรงพยาบาลนะคะแผนกจักษุนี่โอ้โหคนไปรอคิวตรวจตาเพียบเลยนะคะก็ไม่อยากจะให้เจ็บตรงเจ็บตากันไปนะคะอืม
ใช่ไหม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าทุกเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันหรือพยายามจะบ่นอยู่
ค่ะ
อยากให้ทุกคนเนี่ยเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะคะสนุกสนานแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าหลากหลายพื้นที่ที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปขอพรไหว้พระกันก่อนนะไม่ว่าจะเป็นสนามหลวงศาลหลักเมืองนะคะวัดพระแก้วหรือว่าวัดต่างๆที่กรุงเทพมหานครนั้นได้ร่วมจัดงานขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วนะคะที่สำคัญอีกหนึ่งปอที่ขาดไม่ได้ปลอดแอลกอฮอล์นะคะใครเดินทางขับขี่ไปไหนห้ามดื่มเด็ดขาดเลยเล่นอยู่ที่ไหนก็อย่าดื่มนะคะแล้วก็น่าตีมากพวกที่อยู่บนรถคือเป็นคนนั่งไงไม่ได้ขับกินเสร็จไปชวนคนขับกินอย่างเงี้ยอันตรายมากเลย
ค่ะ นะ กินอย่างเงี้ยใช่แล้วบางครั้งอยู่บนท้ายรถกินกันซะเมามายนอนกลิ้งลงมาอะไรแบบนี้
ค่ะ โอ้โห
นะ
ลงมาซบกับถนนถ้ามีรถคันหลังตามมาเนี่ยไม่อยากจะคิดภาพเลยอันตราย
อะไร เออ อันนี้นะคะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งในเรื่องของสถิติในเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้ก็เราก็ไม่อยากให้มีสถิติเพิ่มขึ้นนะอยากจะให้ลดลงลดลงจนเป็นศูนย์
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะนี่ก็เป็นความห่วงใยจากเราสองคนกับตีฆ้องร้องข่าวผ่าน MetroTV นะคะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามารายงานกันต่อว่าที่ไหนมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันกิติยาบุญเจริญค่ะ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ